บ้านลมข้อมือสีฟ้าครับสีฟ้าหมดเวลาแล้วค่ะ
มาเดิน ตลาดจัมโบ้พี่น้อง ครับสวัสดีครับสวัสดี สวัสดีทุกท่านนะครับ พาเด็กมาเล่น บ้านบอล แม่ค้าเยอะเลยครับดีวันนี้ฝนไม่ตก ที่นี่ตลาดจัมโบ้พี่น้องตลาดใหญ่ พื้นที่ใหญ่กว้างขวางมาก ของขายเยอะครับเสื้อผ้า โชคดีฝนไม่ตกพ่อค้าแม่ค้า ก็โอเคนะครับ คุณมาเดินครับตอนเย็นๆบรรยากาศดีครับฝนไม่ตกถ้าฝนตกนี่โอ้โห เนี่ย
เข้าใจป่ะเวลาเขามา เอ้ย20ว่ะ
นี่ครับพาพี่พาน้องมาเบิ่งสถานที่ ที่ ถ้ามีการ วงใหญ่ๆวงหมอลำหรือนักร้องนักดนตรีมาก็นี่ครับข้างหลังนะครับ ล่าสุดก็มีพีเสดิร์ดกับ น้องยูกิครับไหทองคำ มาเล่นตรงนี้ครับ เนี่ยล่าสุดสถานกว้างครับกว้างใหญ่ กว้างเยอะเลย สถานที่ใหญ่มาก นู่น นะครับสุดลูกหูลูกตาเลยพี่น้อง ใหญ่ครับสถานที่ เดี๋ยวจะถึง นี่แหละไม่นานนะสาวน้อยต้องมาลงแน่ที่นี่ครับเพราะเมื่อกี้ไม่ได้มา25ก่อนปิดวงไม่ได้มานะครับ สถานที่ตรงนี้แหละคือตลาดจัมโบ้ครับแถวตรงคลองหลวงคลองสามพี่น้องปทุมธานี25ที่ก่อนปิดวง บอกว่าจะมาตรงนี้ไงแต่ ก็เล่นต่อที่แถวชลบุรีครับ ไม่ได้มา แต่เมื่อไม่กี่วัน วันพ่อนะครับวันที่วัน นะครับวันที่28ครับมาเล่นตรงนี้ครับ คือ ของพีเสดิร์ดนะครับพีเสดิร์ดมาแล้วก็ น้องยูกิ เพ็ญผกาไหทองคำนะครับมาเล่นตรงนี้แถวนี้ ครับ คนเยอะมากเลยพี่น้อง โดนเนาะโดนเพิ่นไอ้ มาเบิ่งนักร้องนักดนตรีไหม คนมากกับมาหลายนะครับเพราะเป็นงานฟรีพร้อมครับบ่ได้ ถ้าเป็นงาน เสียเงิน <laughs> ก็จังว่ากันอีกทีหนึ่งครับอีกรอบหนึ่ง นู่นน่ะ สถานที่ใหญ่มาก ครับ กำลังสร้างเพิ่มครับตลาดสร้างมาถึงนี่แล้ว ตลาดใหญ่มาก นี่กำลังสร้างครับ ขึ้นชื่อนะครับตลาดจัมโบ้นะครับ ข้างหลังเป็นสถานกว้างสำหรับไอ้ ตั้ง คณะใหญ่ๆมาที่นี่หมดครับดนตรี ครับหมอลำ จะมาลงตรงนี้ครับ ที่นายกเอา <laughs> นายกแดงครับแก เอาไหทองคำมาลงวัน ตลาดอยู่ข้างในนะครับตลาดใหญ่มากเลย รถจอดเยอะ นะครับ พาหลานมาเล่น บ้านบอล <laughs> รออยู่นี่ เด็กเยอะ ไอติมจะกลับยังไอติม จะกลับยัง จะกลับยัง เนี่ยพาเด็กดื้อเด็กดื้อมาเล่นบ้านบอลเลยครับ มีทุกวันครับ ตลาดจัมโบ้พี่น้องโอ้นี่สถานที่ แม่ค้า พ่อค้านี่เยอะมากเลยครับมาขายของ ฝนไม่ตกด้วยถ้าฝนตกนี่ก็ อีกเรื่องนึง นะครับ เนี่ยที่นี่มี ของเด็กเล่นแล้วมาฝากไว้ตรงนี้ได้ครับ ที่ตรงสนามนี่ครับ บ้านบอลหรือว่ามีเนี่ยสองที่ให้เล่น มาจับจ่ายตลาด นะครับ พ่อแม่ก็ไปจ่ายตลาดเอาหลานเอาลูกมาวางฝากนี้ได้นะครับ เนี่ยเขามี เนี่ย เอามาฝากนี่คือไปฝากข้างบนเลยเล่น นะครับไม่ต้องออก <laughs> ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งได้นะครับ นะครับ
บางเก็บไปด้วยบาง
ครับผมโอเคครับ ติมเอาลงมานี่เอาลงมาที่ผูกแขนเอาลงมานี่ ถึงเวลายัง ยังไม่ถึงเวลาเล่นไปก่อน อีก2 นาที <laughs> นะครับ โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้ วันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ พี่น้องขอบคุณหลายครับ